ครับโอ้โห Renny Express ยินดีต้อนรับนะครับ ผมคิม The Power Booster Man นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์ 78 นะฮะที่เห็นข้างหลังนั้นก็คือ Renny นะครับ Express นะครับ สาขาสุขสวัสดิ์ 78 วันนี้เป็นวันเปิดตัวนะครับ วันนี้ก็จะมี partner ของเรามาตั้งบูธเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีบรรยากาศสนุกสนานนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าไป้ายมา นี่ฮะเชิญยิ้ม
ครับต้องเร็วไม่ได้
นี่ครับน้ำปลาร้าผัดเชิญยิ้มสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวมาเจอ นี่มาเองเลยมาเองมาเอง สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านครับโอ้
ครับสวัสดีครับ
โหวันนี้มาเองเลยนะมามา
มาเองฮะ
ได้ข่าว
มีสินค้าให้เลือกมากมาย
มีสินค้าเรียกมากมายแล้วที่นี่เนี่ย เห็นบอกว่ามี partner ที่สนใจเข้ามาดูกันหลาย
ทุกวันครับ ทุกวัน ทุกวันคนที่อยากเปิดแบบนี้ทุกวัน
อ่า ใช่ไหม
ครับ
ต้องมาดูของจริงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าพอของจริงปุ๊บมันเห็นว่า
จะได้รู้สินค้าครับ
อ่า รู้สินค้า
ว่ามีอะไรรู้ต้นทุนด้วย
เออโอ้รู้ต้นทุนด้วย
ครับว่าตัวไหนน่าสั่งไม่น่าสั่งสั่งผ่านเราได้ไหมหรือสั่งยี่ปัวครับ
เอางั้นเลยนะ
ครับ
โอ้โห นะฮะ
เปิดเปิดกันเลยครับ
เปิดเปิดกันเลยนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็นัดหมายเข้ามาดูเลยนะครับ อันนี้อะไรครับผม
เจียวกับยำครับ
ข้าวไข่เจียวกับยำนะครับอ๋อ
โล location แล้ว
ไข่เจียวน้ำปลาร้า
ไข่เจียวน้ำปลาร้านะครับ อันนี้รสชาติอะไรครับผม
อันนี้เป็นสูตรกลมกล่อมครับ สูตรกลมกล่อมแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ทำอาหารได้หลากหลายนะฮะ
อืม
ต้มยำตำแกงได้หมดเลยทำไข่เจียวอร่อยมาก
โอ้โห โอเค
ลองไหมพี่ เดี๋ยวผมทำให้กินหนึ่งจาน
ได้เลยครับผม
โอเครอสักครู่
นี่ ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกมาดูการทำไข่ดูไข่เจียวต่อนะครับ
ได้เลยได้เลย
นะครับแน่ฮะร้านเราวันนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนที่จะมีคนเยอะเนี่ยนะครับ เราก็จะให้ท่านได้เห็นว่าในบรรยากาศในร้านนี่เป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับไม่ต้องตกใจนะครับ ผม โอเค นะฮะเคาน์เตอร์จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเข้ามาเยอะ แล้วเราก็จะอยากให้ท่านได้ได้เห็นร้านก่อนนะครับนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเราพาทัวร์มีทุกอย่างนะครับ ขนมนมเนยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เอาให้เห็นชัดครับ อันนี้ข้าวโพดคั่วนะครับ ที่คุณเห็นในโฆษณาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะแบบเป็นสั้น ๆ แต่ว่านี่คุณผมพาดูแบบนี้เลยนะครับ นี่คือมีข้าวพร้อมพร้อมรับประทานเลยเป็นฟาสต์ฟู้ดนะครับ ไม่คือเราเราเราอย่างนี้ฮะ ไม่ใส่สารกันบูดนะ กินทำสดใหม่ทุกวันนะฮะในร้านก็จะมีความอลังการแบบนี้เลยนะครับ ขนมนมเนยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค อยากได้อะไรมีหมดนะครับ ของกระป๋องกระเป๋งนะฮะข้าวสารอาหารแห้ง เด็กเด็กกระจอกงอแงได้หมดเลยนะครับ เข้ามาเลยครับสนุกสนานนะครับ นี่เครื่องดื่มนะครับอย่านี่นะครับ ทั้งหมดนี่คือเครื่องดื่มเลยนะครับ มีครบสมบูรณ์ครับอ่ะเรามาดูนี่มุมนี้ ผมชอบมุมนี้ก็ไอศครีมไอศครีมนะครับโอเค แล้วก็เอ่อตรงนี้ครับตู้น้ำแข็งครับ นี่นะฮะ แล้วก็จากนั้นนะครับตู้น้ำหวานนะครับ โอเค ตรงนี้น้ำแข็งสามารถที่จะนะครับหยิบได้เลยนะฮะแบบนี้ให้ลูกค้านะครับแหม่มันสุดยอดมากๆนะฮะตรงนี้นะฮะเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูไข่เจียวของผมก่อน
เป็นไข่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปประมาณหนึ่งช้อนนิดๆช้อน
อ่า หนึ่งช้อนนิดๆอ๋อโอเคครับ
ช้อนชานิดๆใส่ไปแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ อ่า แล้วก็คือหลังจากนั้นก็อุ่นไฟให้ร้อนนะฮะ แล้วก็เท
โอ้
ระหว่างเทนี่คือเราก็คั่วไปด้วยมันจะได้แตกเป็นฟองใหญ่ๆ
มา
อ่า
รานี่มืออาชีพ
เห็นไหมฮะอ่าเข้าไปแคบข้างในได้ฮะ เข้าไปแคบข้างในได้
อืม อืม อร่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะมีบรรยากาศตรงนี้นะครับ วันเปิดของเราเต็มหมดเลยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ แล้วก็ Renny Express นะครับ สนใจก็ไปเปิดใกล้ๆบ้านคุณ
เปิดแล้วรวย เปิดแล้วรวย
วอเอเอเอวอเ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 อวอเอเอเอ
ในเอ่อ business model ของเราเนี่ย เรามีให้ท่านเลือกตั้งแต่ 25,000ยันถึง 30 ล้าน
อ๋อ โอ้โห เป็นธุรกิจขนาดใหญ่เลย
ก็เอาเอาขนาดไหนนะจะตั้งที่ไหนเราบอกเลยทำได้หมด
อ๋อ
คือเป็นอาณาจักรเจ้าสัวของเขาเลย
นี่โอ้โห